Fairy Monster Tales นิทานสอนชีวิต นีน่า ผู้หญิงที่ใครๆเห็นแล้วต้องเลี้ยวมองตาม ผมยาวสวย ผิวพรรณเรียบเนียน รูปร่างที่กระชับ ดวงตาสวยสดใส รอยยิ้มอ่อนโยน ที่ทำให้ใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายใจ เธอรู้จักการแต่งตัวอย่างพิถีพิถัน เสื้อผ้าทุกชุดผ่านการเลือกอย่างดี เธอมั่นใจว่าเธอสวยทุกมุม หรืออย่างน้อยก็มักจะได้ยินคนพูดกับเธอแบบนั้นอยู่เสมอ แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่เธอไม่เคยใส่ใจเลย นั่นคือ หูของเธอ ในใจเธอคิดว่าไม่มีใครสังเกตเรื่องนั้นหรอก ในวันแต่งงานของเพื่อนสนิท นีน่าแต่งตัวสวยสะดุดสายตาแขกที่มองมา ชุดเดรสสั้นสีงาช้าง พร้อมใส่ต่างหูมุกเพชร ดูเข้ากันกับการแต่งหน้าของเธอ พร้อมกับทรงผมรัดเกล้าดูสง่า เธอคิดว่าไม่มีอะไรจะทำให้ภาพวันนี้ขาดความสมบูรณ์แบบไปได้ แต่หลังถ่ายรูปหมู่ เพื่อนรักดึงเธอไปกระซิบเบาๆว่า นีน่า รู้ตัวไหมว่ามีขี้หูโผล่มานิดนึง นีน่าหัวเราะคิดว่าเป็นเรื่องขำๆ แต่หัวใจเธอเต้นแรง รู้สึกอายจนอยากหายตัวเข้ากลีบเมฆไปเลย ความมั่นใจที่มีเริ่มสั่นคลอนนิดๆ เธอคิดในใจ กลับไปบ้านค่อยทำความสะอาดก็แล้วกัน สามีของนีน่าเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูด แต่นีน่าเริ่มสังเกตว่า เวลาที่เธอทัดผมขึ้น เขามักจะหลบสายตาเล็กน้อย บางครั้ง เวลาจะกอดหรือหอมแก้ม เขากลับมีท่าทีแปลกๆไป ไม่หวานเหมือนแต่ก่อน ไม่มีคำตำหนิ แต่ความรู้สึกของผู้เป็นภรรยานั้นรับรู้ได้ ทั้งเธอคิดว่าสามีเธออาจจะหมดรัก หรือมีคนอื่น ความกังวลนั้นกัดกินหัวใจทุกวัน นีน่าเริ่มมีอาการหูอื้อบ่อยขึ้น โดยเฉพาะหลังใส่หูฟังนานๆ เสียงที่เคยชัด กลับกลายเป็นเหมือนฟังผ่านประตูหนาๆ ตอนแรกเธอคิดว่าเพราะความเครียด พักผ่อนน้อย หรือใส่หูฟังเสียงดังมากเกินไป วันหนึ่ง ขณะทำงาน เพื่อนร่วมงานพูดอะไรบางอย่างกับนีน่าถึงสามครั้ง แต่เธอก็ยังไม่ตอบ สุดท้ายเพื่อนพูดติดตลกว่า นีน่า หูตึงหรือเปล่าเนี่ย เสียงหัวเราะรอบโต๊ะทำให้นีน่าจำเป็นต้องยิ้มกลบเกลื่อน แต่ลึกๆ เธอรู้สึกเหมือนถูกเปิดเผยความลับบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครเห็น บ่ายวันหยุด นีน่านั่งเล่นกับลูกชายที่หน้าบ้านอย่างอารมณ์ดี จู่ๆมีหมาข้างบ้านเห่าแมวเสียงดัง ลูกชายจึงบอกแม่ว่า แม่ หมาข้างบ้านดุจัง ผมสงสารแมว แต่พูดไปได้แค่ครึ่งหนึ่ง แล้วหยุดหันมามองใบหน้าแม่แล้วถามอย่างใสซื่อว่า แม่ ในหูแม่มีอะไรดำๆข้างในหรอ นีน่าชะงัก หัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ คำถามที่ไร้เดียงดายของลูก กลับทำให้เธอรู้สึกอายยิ่งกว่าคำล้อเลียนจากใครๆ คืนนั้น นีน่าตัดสินใจหยิบกระจกบานเล็ก และไฟส่องดูหูของตัวเองอย่างจริงจัง ภาพที่เห็นทำให้สตันไปชั่วครู่ ขี้หูสีเข้มเกาะเป็นชั้นๆ ผิวรอบๆแห้งและหมองคล้ำ ราวกับไม่เคยได้รับการดูแลมาหลายปี ยังไม่รวมกับหนังหูที่มีคราบไคลอยู่ตามซอก นีน่าค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต และเพิ่งรู้ว่า ขี้หูสะสมมากเกินไปทำให้หูอื้อ และตามมาด้วยปัญหาการได้ยิน หูที่สกปรกเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และอาจมีกลิ่น การใส่ต่างหูหรือหูฟังโดยไม่ทำความสะอาด เป็นการเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว นีน่าเริ่มปรับพฤติกรรม ทำความสะอาดหูด้วยก้านสำลีอย่างอ่อนโยน ทาครีมบำรุงผิวรอบใบหูอย่างดี รวมถึงทำความสะอาดหูฟังและต่างหูอยู่เสมอ เพียงหนึ่งเดือน นีน่ารู้สึกได้ทันทีว่าได้ยินชัดขึ้น นีน่ากล้าทัดผม โชว์ต่างหู และกลับมาเป็นคนที่มีความมั่นใจเหมือนเดิม ลูกชายชอบเอาหน้าแนบหูและพูดคุยด้วย และสามีก็ชอบมาหอมแก้มอยู่บ่อยขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเธอเรียนรู้ว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นรัก แต่เพื่อให้เธอรักตัวเองมากขึ้น